สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
มีลูกค้าถามหาซีรีส์5เยอะมากเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในสต็อกเรานะถ้าเกิดว่าพูดถึงเจ้าซีรีส์
อ่ะ ครับ
5 E39
ครับ
ที่ร้านก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายคันนะครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเอาเข้ามาให้ใหม่อีก
อ่ะ
ตัวนี้เป็นรหัสอะไรนะครับพี่เบนซ์
ตัวนี้จะเป็น523ครับผม
เจ้า Bmw E39 นะครับซีรีส์5 523ia คันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าพร้อมมาก
ครับ ครับผม ใช่ฮะ
ชุดแต่งล้อ
ครับ
แล้วก็จอวิทยุ
ใช่
ต้องบอกเลยว่าครบนะครับคันนี้แต่งครบ
ครับ
และจะบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยผมเปิดราคาฉลองปีใหม่เอาไปให้แบบถูกๆนะครับสำหรับคนที่งบไม่ถึงคันนี้ตอบสนองคุณแน่นอน
โอ้โห แน่นอน ใช่ฮะ ครับผม
เดี๋ยวจะให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์เนี่ยพาไปดูรอบคันกันเลยนะครับผม
ครับ มาถึงด้านตัวรถนะครับเจ้า BMW E39 คันนี้นะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะคันนี้ครับเป็นปี 1999 นะฮะคุณผู้ชมครับคันนี้มาพร้อมนะฮะมันจะมี
เริ่มจากไฟหน้าเลยแล้วกันครับผมไฟหน้าคือตรงนี้มันเป็นไฟวงแหวนนะครับเป็นไฟหรี่
ครับ เป็นวงแหวน
คือถ้าเปิดกลางคืนเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยแต่ตอนที่เราถ่ายตอนนี้แดดมันจ้ามาก
ใช่ก็เลยมองไม่เห็น
มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับผม
ครับผม
แล้วก็คันนี้จะมีเป็นกันชนแบบเป็นลิ้นหน้าแต่งเสริมเข้ามา
ครับ เสริมเข้ามาให้มันดูหล่อ
ให้มันดูแบบใช่
ดูแบบว่าบึกบึนนะฮะก็จะดูเตี้ยแต่จริงๆแล้วรถไม่ได้เตี้ยเท่าไหร่นะคันนี้จัด
ครับ ครับผม
fitment มากำลังดีนะสวยๆนะคุณผู้ชมลองดูสีดิสีสันนี่ผมบอกเลยนะฮะว่าสีคันนี้สวยจริงๆทั้งคันเลย
ใช่แล้วก็คันนี้ได้ครับไปได้เป็นล้อแต่งขอบ 19 มาด้วยนะ
ครับผม
และเห็น fitment แล้วหล่อเตี้ยๆอย่างนี้อยากจะบอกว่าชุดหน้าเนี่ยเขาใช้เป็น strut ปรับเกียร์ของยี่ห้อแก๊ป
โอ้โห มีสัตว์กันมาเรียบร้อยแล้วด้วยคือสามารถปรับขึ้นและลงได้นะฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยถ้าเตี้ยไปคุณก็ปรับแค่คลายแหวนเท่านั้นมันก็จะขึ้นนะครับสูงนะคุณผู้ชมลองดูดิสภาพสีดิอย่างที่ผมบอกนะว่าสวยขนาดไหนนะฟิล์มเฟิร์มเขาจะออกดำนิดนึงนะครับแต่ว่าอยู่ข้างในมองแล้วก็ยังชัดนะยังใสอยู่นะครับผม
ใช่ ใช่ครับนี่ดูคมสันรถนะครับนี่สวยงามนะครับ
โอ้โหรูประบาดมือ
ตรงๆกันเลยครับ
<laughs> คุณผู้ชมลองดูนี่โอ้โห fitment เป็นไงฮะหลังก็จะสูงโด่งขึ้นมานิดนึง
ใช่ส่วนข้างหลังเนี่ยจะได้เป็นล้อที่ตรงขอบกว้างกว่าและข้างหลังเนี่ยเขาจับโช้ค
กว้างกว่า
<laughs> จับคู่กับโช้คแต่งแล้วเป็นสปริง H&R อยู่ข้างหลัง
โอ้โหเรียกได้ว่าลงตัวทั้งหน้าและหลังเลยดีกว่า
มาครบๆช่วงล่าง ครับผม
มาถึงฝั่งซ้ายตัวรถคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมลองดูดิโอ้โหว่าเขาสวยใสขนาดไหนเล่นทุกอย่างนะสวยอยู่ในสภาพดีสภาพพร้อมนะพร้อมซิ่งเลยคุณผู้ชม
ไงสวย ใช่ คือไฟหน้านี่คือเลนส์สวยใสทั้งสองข้างนะสวยเลยครับผม
ใช่ใช่ครับ พร้อมสวยใสพร้อมซิ่งเลยคุณดูสีดิดูสีข้างนี้ก็สวยงามขนาดไหนฮะ
เนี่ยยังไง ใช่ ล้อก็เป็นล้อสวยงามเหมือนกันทั้งสองข้างครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมแล้วผมบอกเลยนิดนึงนะฮะนี่อยากจะให้ดูตรงนี้คุณผู้ชมภาษีนี่คุณขับกันยาวๆเลยฮะมิถุนายนครับ2564เรียกได้ว่าสบายกระเป๋าตังค์ไปถึงปีหน้าดีกว่า
ใช่ยาวๆครับผม
นะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะต่อมานี่เห็นไหมกระจกอันนี้จะบอกว่าเป็นกระจกเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้แต่งอะไรนะฮะคันนี้นะฮะ
ครับ นี่ดูคมสันนะครับ
ก็จัด fitment ทรงมานิดหน่อยนะดูคมสันดิเนี่ยถ้าผมเล็งจากนี่ไปนะ
ตรงหมดทุกชิ้น
ซึ่งตรงเป๊ะเลยดีกว่าคุณผู้ชม
คือต้องมองอย่างเงี้ยแล้วมองไปยันแบบแก้มหลังนะพี่
ใช่ครับผม
ตรงกันทุกจุด
คันนี้จะบอกว่าตั้งแต่หัวจดท้ายดีกว่านะฮะ
ใช่
และคุณผู้ชมเนี่ยขับเนี่ยคุณดูดีเลยไม่ได้ดูตกรุ่นเลยนะรถรุ่นนี้นะ
ใช่ ใช่ คือคันนี้จัดทรงล้อทรงช่วงล่างมาหล่อมากพี่
ใช่ คือวัยรุ่นขับได้ผู้ใหญ่ขับดีเลยผมบอกเลยแล้วดูดีด้วยถ้าเกิดคุณได้ขับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ดูดีมาก
มาถึงบ้านท้ายแม่โฉมงามคันนี้นะคุณผู้ชมลองดูดิโอ้โหว่าข้างหลังนี่มันสวยขนาดไหนนี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะตูดเป็ด
ตูดเป็ด ducktail
ตูดเป็ดนะครับคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเพิ่มความเขามีเขาเรียกว่ามี
มีมิติ
มิติขึ้นใช่ครับและคันนี้ผมบอกนิดนึงนะคุณผู้ชมนะลองดูนุ่นอัปเกรดแล้วเป็นท่อแต่งนะฮะก็คือแต่ว่าผมบอกเลยคือมันไม่ได้ดังจนหนวกหูนะ
ด้านหลังเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ใช่คือท่อเนี้ยมันเป็นท่อพักแต่งมาทั้งท่อพักใบใหญ่ๆพี่แล้ว
ครับแต่ไม่ได้ดังแบบโอ้โห
ใช่
จะไปกวนหูชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชม
คือเอาง่ายมันเป็นเหมือนท่อสูตรอะพี่ที่มันจะมีท่อวนอยู่ข้างใน
ใช่ครับคุณผู้ชมลองดูดิไฟท้ายนี่ยังสวยใสอยู่เลยเห็นไหมขออนุญาตนะอยากจะดูห้องเก็บสัมภาระด้านข้างหลัง
ใช่ นี่ เปิดด้วยรีโมทให้ดูเลยนะครับนี่
เปิดด้วยรีโมทนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
กว้างๆครับผม
ข้างในนี่ครับยังดูดีดูสวยอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชม ดูสะอาดตาดีกว่านี่เป็นไงบ้างฮะ ขออนุญาตนะฮะเปิดฟับล้ออะไรยังอยู่
ยังอยู่นะครับผม
ครับโอ้โหเรียกได้ว่าเก็บของกันได้เยอะๆแน่นอนฮะคันนี้
บอกด้วยคันนี้ก็ติดแก๊สมา
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วคันนี้แจ้งนิดนึงว่าเคยติดแก๊สมานะครับแต่ว่าถอดไปนานแล้วแหละแล้วเราก็ทางร้านก็เซตให้เป็นระบบน้ำมันให้ใช้ได้แบบสมบูรณ์แบบแล้วครับ
ใช่ ครับผม มาถึงด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็น M52 นะครับโน้ตเดี่ยวครับผมคุณผู้ชม
เนี่ยตรงนี้ที่สังเกตว่าเป็นโน้ตเดียวนะครับคือมันจะหัวอยู่แค่นี้ถ้าโน้ตคู่หัวมันจะเต็มขึ้นมา
ใช่ครับ ครับผมคันนี้เครื่องยนต์ผมบอกเลยคุณผู้ชมลองดูดิสภาพดิแห้งๆเลยดีกว่า
ใช่
นะฮะสภาพเครื่องสวยสดขนาดนี้แล้วผมบอกเลยว่าวิ่งดีมากนะเพราะผมขับมาเองนะคันนี้นะวิ่งลื่นๆเลยดีกว่า
ครับผม
รับประกันเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้คุณขับทางไกลเนี่ยถึงแน่นอนจะไปไหนถึงแน่นอนสบายใจสบายกระเป๋าตังค์ด้วยดีกว่า
น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน
นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนใช่
และอยากให้ตากล้องช่วยแพนตรงนี้นิดนึงที่ผมบอกเมื่อกี้ครับเป็นโช้คแก๊ปเห็นปะตรงหัวตรงนี้เขา
ก็คืออันนี้จะสามารถปรับระดับได้
ใช่เนี้ยแก๊ป
นะครับ ปรับไฮซอฟได้นะครับนุ่มแข็งได้
ปรับได้เยอะ
ใช่ฮะ มาถึงภายในเจ้ารถยนต์ Bmw E39 คันนี้นะครับคุณผู้ชมนะผมขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งซ้ายฮะ
แผงประตูนะครับอันนี้ลายไม้สวยงามนะครับไม่มีรอยแบบเขาเรียกแตกหักอะไรนะครับ
ครับ ครับผม
ลายไม้ยังเงาๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ตำหนินิดนึงขอชี้แจงกันตามตรงเลยนี่ตรงลายหนังนี่
เอาให้เห็นกันเลย
ตรงนี้นะครับมันจะมีรอยขาดนิดนึงตรงนี้
ครับผม
ครับ
แล้วก็แผงประตูยังอยู่ในสภาพที่
ตรงตำแหน่งแต่ตำแหน่งอื่นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผม
สมบูรณ์สวยงามนะคุณผู้ชมครับอันนี้ขออนุญาตเทกระจกไฟฟ้าครับ
ครับผมลง ลื่นๆนะครับ แล้วก็ขึ้นนี่เป็นระบบออโต้ด้วย เดี๋ยวลงอีกทีนะครับ
ต่อมาครับขออนุญาตนะครับเทกระจกมองข้างไฟฟ้าครับผมซ้ายครับ ขวาฮะ ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับผม
ทุกทิศทางครับ
ใช้งานได้กันอย่างสมบูรณ์แบบมาถึงภายในเจ้าคันนี้บ้างนะฮะคุณผู้ชมนะเบาะนะคนนั่งข้างด้านซ้ายคุณผู้ชมดูดิคือเขาอยู่ในสภาพต้องบอกว่าสภาพที่ใช้งานนะ
ครับ
คือสภาพไม่ได้ใหม่แต่ไม่ได้เก่านะคุณผู้ชมแล้วมันไม่ขาดนะฮะไม่ได้ขาดอะไรเลยก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานแล้วก็ยังเขาเรียกยังแน่นอยู่
ใช่ ยังแน่นครับนี่
ยังแน่นอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเทสเบาะไฟฟ้า
ยังแข็งเลยครับ ครับผมเดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกหลัง เนี่ยกระดกข้างหน้า แล้วก็พนักพิงนะครับ นี่ขึ้นมา เห็นลงแล้วก็หัวหมอนนี่ขึ้นนะครับ ลงเนี่ยใช้ได้ครับ
ระบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับครบถ้วนนะคุณผู้ชมนะฮะต่อมาที่แดชบอร์ดคอนโซลหน้าคุณผู้ชมดูดิฮะ แดชบอร์ดเขาเนี่ยลายไม้เขาก็ยังสวยงามนะไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวหรืออะไรเลยคุณผู้ชมลองดูคอนโซลนี่ผมชอบคอนโซลเขามากเลยนะถึงอายุรถนี่10 กว่าปีนะ20 ปีแล้วดิคันนี้ใช่แต่คุณดูดิการรักษารถเขาเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะสิ่งที่คุณผู้ชมได้คุณได้อะไรเป็นวิทยุไพโอเนียนะฮะ
ใช่ครับ เป็นจอแบบ2ดินด้วยนะ
สองดินนะฮะ DVD
มีบลูทูธด้วยนะคันนี้
คุณผู้ชมลองดูครับคอนโซลนะทุกอย่างเดิมๆมาหมดครับผมเห็นไหมคุณผู้ชมนี่แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดได้เก็บใส่ของได้เล็กน้อยนะฮะพื้นที่ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม
ครับ แล้วก็มองรบกวนมองล่างนิดนึงครับผม
ครับผม
คือมีจอดีแล้วนะ นี่เขามีซับมาให้ตัวหนึ่งด้วยนะอยู่ตรงนี้นี่
นั่นไงโอ้โห
เสียงตึบๆเลยครับผม
ผมบอกเลยว่าคันนี้มาครบคันจริงๆนะฮะเดี๋ยวตอนลองรถเดี๋ยวจะเปิดเครื่องเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ ครับผม
มาถึงภายในนะครับด้านขวามือของเรานะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งคนขับครับ
ผมขอเริ่มจากลายไม้นะครับ นี่ลายไม้เงาสวยงามนะครับ แต่ว่ามีนิดนึงเป็นขีดเล็กๆ
ครับผม
แต่ว่าก็ยังโดยรวมก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผม
อยู่ในสภาพที่สวยอยู่นะฮะ
แล้วก็ตรงนี้ตำแหน่งหนึ่งนะครับ นี่ตรงเบาะด้านข้างแผงประตูด้านข้างนะครับ
แผงประตูฮะ
เป็นรอยคล้ายๆกับฝั่งนู้นก็คือเป็นรอยขาดตรงนี้หน่อยนึง
ครับแต่จะบอกเลยว่าแผงประตูเป็นของเดิมนะฮะ
ครับแล้ว ใช่ครับ แล้วก็มีปุ่มลอกนะครับ ก็คือตามการใช้งานของเขาที่ว่าปุ่มนี้มันสัมผัส
มันโดนยังไงก็ต้องลอกแล้วบอกเลยว่าลอกทุกคันนะรถ
ใช่ใช่ครับ
20 ปีแล้ว
ใช่
นะขออนุญาตนะเทกระจกครับ
กระจกมองข้างกระจกข้างนะครับ ลง ขึ้นเป็นขึ้นลงมันเป็นออโต้ทั้งคู่นะครับ
คือปุ่มลอกนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยแต่ว่าระบบไฟฟ้าคุณใช้งานได้ก็พอแล้วจริงๆนะฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
ต่อมาครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ
มองข้างนะครับปล่อยฟ้าครับขวา ซ้าย ขึ้น ลงนี่ครับใช้ได้ครบทุกทิศทางครับ
ต่อมาคุณผู้ชมฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดคือเบาะคนขับนะคุณผู้ชมดูนะฮะสภาพก็คืออย่างที่ผมบอกนะฮะก็คือมันก็สภาพใช้งานนะฮะแต่ว่าหนังหนึ่งอะไรไม่ฉีกไม่แตกนะครับคุณผู้ชมนะยังอยู่ในสภาพที่ดูดี
ใช่ ครับผม ใช่
ขออนุญาตเทสไฟฟ้าด้วย
เริ่มจากเรือนหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็ถอยหลัง
ครับผม
กระดกหน้า นี่นะครับ กระดกข้างหลัง
ครับ
แล้วก็พนักพิงนะครับ
ครับผม
นี่ขึ้นหน้า
ครับ
เอ็นลงแล้วก็หัวหมอนนะครับ นี่ใช้ได้ครับ
อย่างที่บอกฮะว่าระบบไฟฟ้าคันนี้ฮะสมบูรณ์แบบใช้งานได้ทุกจุดคุณผู้ชมเนี่ยต่อมาดูที่พวงมาลัยฮะมัลติฟังชันเป็น4ก้านนะครับผมก็ปุ่มนี่ก็จะตามก็จะมีลอกบ้างนะฮะอย่างที่บอกนะฮะรถอายุ 21 ปีนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ นี่แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และใช้งานโอเคทุกอย่างนะคุณผู้ชมลองดูที่ไมค์ดิใสๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคันนี้นะฮะวิ่งนะครับมาเพียงนะครับ 256,870 กิโลเท่านั้นนะร้านเรานี่ขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับยืนยันการันตีไม่มีการกรอไมล์แน่นอนคุณผู้ชม ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ด้านหลังนะห้องโดยสารนะครับขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาดีกว่าครับ
เริ่มจากตรงนี้ครับหนังสวยงามนะครับ
ครับ
ลายไม้เงาสวยเลยครับชิ้นนี้สมบูรณ์มากครับผม
ครับ
แล้วก็แผงประตูหลังนี่สวยนะ
ครับ
แปลว่าคันนี้น่าจะนั่งข้างหน้าบ่อย
ธรรมดาฮะปกติข้างหลังรถดูสวย
ใช่ข้างหลัง ไม่ค่อยได้นั่งเท่าไหร่
perfect มากใช่
ครับผมแล้วก็ตรงนี้มีม่านนี่เอาขึ้นให้ดูนี่นะครับแล้วก็เก็บลงได้
ครับผม
แล้วผมก็โชว์กระจกฟ้าต่อนะครับนี่ลงเป็นออโต้เช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ขึ้นนี่ครับ เนี่ยสมบูรณ์นะครับ
ต่อมาครับคุณผู้ชมครับผมจากแผงประตูฝั่งด้านขวาเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเป็นไงสภาพหนังข้างนี้นะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแผงประตูอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มีรอยเล็กน้อยตำหนิแบบ นิดเดียวคุณไม่น่าใส่ใจได้ครับคุณผู้ชม
ครับผม
ผมขออนุญาตนะฮะนี่มันก็มีม่านกันทั้งซ้ายและขวาเห็นไหมถ้าเกิดร้อนไปคุณผู้ชมก็ดึงออกมาได้นะครับผมเห็นไหมมันก็จะบังสายตาได้นะฮะหรือว่าอยากจะเปิดกระจกรับลมชิวๆกันเศษหินเศษอะไรเข้าก็ดึงกันไว้นะฮะคุณผู้ชม
ก็ใช่ครับใช้ได้ครับ
แล้วเอาลงก็เอาลงได้ปกติฮะขออนุญาตเทสกระจกไฟฟ้าครับผม เป็นระบบออโต้นะเป็นไงลงนี่ลื่นๆเลย
ออโต้ครบ 4 บาทเลยนะครับคันนี้
ขึ้นนะ เป็นไงคือเรียกได้ว่าคันนี้ระบบไฟฟ้าผมบอกเลยว่ามันสมบูรณ์มาก
ใช่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับต่อมาที่เบาะคุณผู้ชมเห็นไหมเบาะนี่นะชี้กันให้เห็นเลยนะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนผมเปิดราคาให้คุณผู้ชมตกใจแน่นอนคันนี้นะ
ใช่
เปิดไว้ให้ใช้งานเลยจริงๆนี่คุณผู้ชมเบาะยังแน่นนะผมบอกเลยนี่ ภายในนี่ข้างหลังนี่ยังดูดีนะครับคุณผู้ชมนี่หัวหมอนมีครบเห็นไหมที่ขาดไม่ได้ที่ผมชอบมากที่สุดนี่โอ้โหมันเพิ่มความสะดวกสบายไม่ว่าจะนั่งเท้าแขนจะเอียงตัวยังไงมันดูดีไปหมดนะ
สิ่งที่ต้องมีสำหรับพี่เบนซ์
แล้วก็สิ่งที่ต้องมีสำหรับผมอีกอย่างคือผมชอบมากรถที่มีตู้แอร์ข้างหลังอ่ะตู้แอร์แยกอ่ะเพราะว่าคุณไม่ต้องแย่งแอร์ข้างหน้าเลยข้างหลังคุณเย็นแน่นอนเพราะเขามีแอร์ให้คุณแล้วทางซ้ายทางขวาคุณปรับได้เลยโอ้โห
ใช่ ครับ
perfect จริง
นี่
คุณเห็นไหม
มีมาหลังด้วยนะ
แดดร้อน
อ่ะอีกทีนะครับ
แดดร้อนจังเลยข้างหลัง
นี่มาหลังขึ้นลงได้อ่ะเอาขึ้นอีกทีเอาขึ้นอีกที
คุณผู้ชมลองดูฮะ
นี่ เนี่ยใช้ได้งานใช้งานได้ปกติครับผม
ใช่ครับผม
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่า ผมกล้าพูดได้เลยนะ
อ่า
คนที่มาดูรถคันนี้นะ
อ่า
แล้วพกเงินมานะผมว่ายังไงก็เสียตังค์
อ่า แน่นอน
ผมบอกเลย
แน่นอน
ด้วยลักษณะของการขับขี่
ครับ
รูปลักษณ์ภายนอกและภายในและเรื่องเครื่องยนต์เดี๋ยวจะให้น้องอุ้ม
ฮะ อ่า
test ก่อนเพื่อนเลยเดี๋ยวจะหาว่า test แอร์ก่อนอีกอ้าว
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
จัดไป
กดเลย นี่โดสเดียวนะ
นิ่มๆเลยนะเนี่ย
นี่
เออลอยแล้ว
นี่ขนาดล้อขอบ 19นะเอ้ยอุ้มโอ้ย
อ้าว
ครับ
คือต้องบอกว่าอัตราตอบสนองการเร่งก็เอ้ย
เอ้ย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 
ทดลองเบรกให้ดูด้วย
อะไรของมึงเนี่ย
เขาเบรกกระทันหัน
คือทดลองอัตราการเร่งก็ไม่ได้ช้านะไม่ได้ช้า
ใช่ก็คือเครื่องอ่ะอัตราเร่งค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับ
อ่า
อาจจะแบบหน่วงช้ากว่าตัวโน้ตคู่เนี่ยผมว่านิดเดียวเลย
อ่า นิดหน่อยเท่านั้นเองใช่แตกต่างกันนิดหน่อย
ใช่ คือถ้าคนไม่เคยขับโน้ตคู่มาขับคันนี้ผมว่ามันก็ไม่แย่เลย
ใช่ครับ
นอกจากคนเคยขับโน้ตคู่มามันก็จะรู้สึกต่างกันนิดนึง
อ่าใช่
ส่วนเกียร์เปลี่ยนนิ่มๆครับและ
ช่วงล่างก็ดี
สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากคือคันนี้ขอบ19ยางแก้มเตี้ย
อ่า
แล้วก็เป็นโช้คแต่งแบบ strut ปรับเกียร์เลยนะแต่สิ่งที่ได้คือกลายเป็นนิ่ม
อ่า ความนิ่มนวลของมัน
เนี่ยผมนั่งกันเนี่ยไม่มีหัวพะงกอะไรเลยแบบโหว่าผมนิ่มเลย
แล้วก็ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเลยช่วงล่างคือบอกเลยว่าช่วงล่างแน่นแน่นอน
ใช่ นิ่มกว่าที่คิดนะครับผม
ใช่ฮะ
แล้วก็ได้ด้าน front ด้วยนะ
ฟอนต์เดอร์โหอันนี้อยากจะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดต่อบลูทูธไว้เปิดให้ดู
ให้คุณผู้ชม
คอนโซลก็สวยๆเลย
นี่
ได้ฟังกันหน่อยดิว่ามันยังไง
นี่นะดูนะเขาจำคอสะพานกันอยู่นะเนี่ย อ่ะนี่ผมเปิดเพลงไว้
ว่า entertainment ของเราเป็นยังไงบ้างรถคันนี้ โอ้โหเป็นไง
อ๋อ เครื่องเสียงก็ไม่ขี้เหร่เลยนะ
อ่า ใช่ฮะ
ถามว่าทำไมแบบผมบอกเฮ้ยมันมี sub ทำไมเสียงมันไม่เห็นมี sub ออกเลยนี่มันอยู่ตรงนี้
เนี่ย
นี่ปรับซับนะครับ
อยู่ตรงนี้ ถ้าผู้ชมที่มีเสียงสเตอริโอเพราะๆนี่ลองฟังตามนะ
โอ้โห
โอ้โห
มาเป็นลูก
เป็นไง
เป็นลูกเลยเนี่ย
มาเป็นลูก
เป็นไงผมว่าเฟี้ยวอ่ะ
คือได้ครบเลยดีกว่า
ใช่
ใช่
นะ โอ้โหเปิดราคาถูกไปไหมเนี่ยเราเนี่ย เอาฮะสมนาคุณ
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
นี่ให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลังกันแบบชัดเจนนะครับ
แล้วเมื่อกี้ที่เราลืมไปอย่างนะพี่ เมื่อกี้ลืมให้ผู้ชมดูนี่ระบบไฟนี่ใช้ได้นี่นะ
ไปครับ ใช่
และอันนี้คือติดอันเนี้ยมันติดคู่กันตรงมุมเสาหลังนะ เดี๋ยวผมปิดให้ดู นะดับปะนี่
ปั๊บ
นี่เปิดตรงนี้
ครบนะฮะ
แล้วติดคู่กับเสาหลัง
บังแดดไฟแต่งหน้านี่
แต่งหน้านี่
ปั๊บครบซ้ายขวา
ครบ
โอ้โห
คือสิ่งที่คันนี้มีแบบผมว่ามีเขาเรียกว่าอะไรระบบไฟคันนี้ใช้ได้ครบ
สมบูรณ์
ค่อนข้างสมบูรณ์เลย
ใช่
เทียบกับตำหนิที่มีอ่ะถ้าผู้ชมเอาไปใช้เก็บใช้ไปเก็บไปกับราคาที่เราเปิดผมว่าคุ้มอ่ะ คุ้มแน่ๆ
เกินคุ้มอะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า
ครับ
Bmw E39 คันนี้
อ่า
แต่งครบแบบนี้ตำหนิแค่นิดหน่อยผมจะบอกนะจริงๆแล้วตำหนิที่เราให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ฮะ อ่า
เบนซ์เก็บโคตรถูกเลย
ผมบอกเลยมันเก็บได้หมดนะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้คือระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้
ใช่ ใช่ไอ้พวกสวิตช์พวกปุ่มต่างๆเนี่ยผมบอกเลยนะคุณแค่ไปโพสต์ในกลุ่ม
ใช่
Bmw E39 Thailand นะ
ครับ
มีหมดและราคาไม่แพง
ใช่ ใช่
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเนื่องจากว่าเรากำลังเข้าช่วงข้ามปีติดปีใหม่
อ่ะ อ่า
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะมาที่เต็นท์รถเรานะ
ครับ ครับผม
จะเห็นนะครับว่าพวกเราเนี่ยรถจอดเยอะมากนะครับเอาเป็นว่าระบายให้
ครับ ระบายให้
เอาไปเลยในราคา 199,000 บาทเท่านั้น
โอ้โห
โทรให้ทันซื้อให้ไวผมบอกเลย
เรียกได้ว่าถูกมากๆนะต้อนรับปีใหม่กันเลยดีกว่า
ออกต่างจังหวัดได้ส่งได้ทั่วไทยจังหวัดไหนไม่ล็อกดาวน์เดี๋ยวไปส่งให้เลย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตครับผม
ครับ ครับผม
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ